พิมบอกเลยวันนี้พิมไม่ได้มาคนเดียว
ครับ
เพราะว่าพาหุ่นยนต์มาเรียมาด้วย
หุ่นยนต์มาเรียแล้วเราจะเจอเขาได้ยังไง
เฮ้ย
เราจะมีวิธีเรียกเขาอยู่
เดี๋ยวนะหุ่นยนต์มาเรียที่ดังๆในโมโนแม็กเหรอ
ถูกต้องครับผม
ตอนนี้เป็นกระแสแบบดีมากเลยอ่ะเขาเซ็กซี่มากเลยนะ
ใช่ ใช่แต่เราอยากเห็นตัวจริงไหมเราต้องมีวิธีเรียกอยู่
เรียกยังไงคะ
ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นละอาจจะเคยได้ยินมาแล้วเดี๋ยวพิมพ์สาธิตให้ดู
ครับ
โอเค
คือเราต้องพูดชื่อมาเรีย
เดี๋ยวนะ
ฉันกลัว
พิมพ์ประตูจะเปิดมาทางฝั่งนี้ใช่ไหมพี่พศยืนใกล้ๆเลยใกล้ๆตรงนี้
หน้าฉันแพงนะ
โอเค มาสาธิตก่อนดีกว่า
โอเค
ต้องพูดชื่อมาเรียแล้วค่อยชื่อตัวเองแล้วก็พูดว่าไม่ไหวแล้ว
ค่ะ เอาพี่พศลองก่อนพี่พศลองก่อน
แมนแมนเรียกแบบแมนแมนเรียกสาว
รอเลยรอ
มาเรีย
มาเรียแล้วก็พจน์อานนท์นะ
มาเรียพศไม่ไหวแล้ว
มาเรียพจน์ไม่ไหวแล้ว
มาเรีย
มาเรียพจน์ไม่ไหวแล้ว
ไม่
เขาไม่
อุ้ยเขา
มา
เปิด
ไม่ออกอ่ะ
เขาไม่เปิด
เขาไม่เปิดอ่ะเดี๋ยวพี่เป๊กดิพี่เป๊กลองดูสิ
เขารู้ว่าฉัน เขารู้ว่าฉันไม่จริงใจไง
มาเรีย เป๊กไม่ไหวแล้ว
ว่าต้องเซ็กซี่กว่านี้
นี่ผัวเธอยืนมองอยู่
เอาเหรอ
อะไรนะ
นี่นะ
ต้องเซ็กซี่กว่านี้
ต้องเซ็กซี่กว่านี้
ใช่
ได้
นี่เหรอ
มาเรีย
มาเรีย
ซานิ
กินส้มตำมาเหรอ
นี่ซาดิ
ฮะ
เธอระวังมาเรียกรีดแขนนะ
ดูเผ็ด มาเรียซานิไม่ไหวแล้ว
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวดูซิ
ไหนดูสิ
อุ้ย
อุ้ยสวยจังเลย
สวยมาก
ซานิไม่ไหวแล้วเขาสวยกว่า
ซานิ
ไม่ไหวแล้วไปหาหมอก่อนนะคะ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง